เดี๋ยวพามาดูโรงที่ว่าทำปุ๋ยอินทรีย์ โรงนี้ก็ยาวอยู่นะเขาเรียกว่ากว้างมาก กว้างกี่เสาอะ ประมาณ หนึ่งสองไม่ใช่ประมาณแล้วนับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดเสาทั้งหมด ช่องช่อง ช่องตรงนี้มันสิบเอ็ดช่อง เนี่ยสิบเอ็ดช่องยาวไปโน่นสิบเอ็ดช่องทั้งหมด แต่ก่อนก็จะเขาเรียกว่า เอ่อ พอว่าเอามาปุ๋ยมาผสมด้านนี้ใช่ไหมตึงก็พลิกกลับมาด้านนี้ตึงชายขับรถ ขับรถตักตักคันเล็กๆสีส้มรถตัก รถตักกันตึงก็ พามาฝั่งนี้คือตักจากฝั่งนี้มาด้านนี้เอาจากด้านนี้กลับมาด้านนี้ ขับรถแต่ก่อนขับรถ ตักนั้นแล้วก็พลิก มันพลิกนั่นแหละ ถึงก็ แต่ก่อนมีคนเคยมาซื้อปุ๋ยปุ๋ยนี่ถึงถึงโรงปุ๋ยเลยนะ ตักใส่ถุงปุ๋ยเองหมด ตักเป็นแบบเยอะอะไล่ซอบอะตักใส่ถุงปุ๋ยเอง ตักใส่ตักโอ้โห ตอนนั้น ประมาณสามปีที่แล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ได้ครับไม่ได้ทำเลย เอาโนมีโอ่งแตกอยู่ลูกหนึ่งล่างนอนอืม โอเคเลยเนี่ยก็ทำมาตลอดตรงนี้ก็ใช้ได้ไม่เยอะนะจริงๆสิบสองนี้มันประมาณเท่าไรได้อะระยะตรงนี้มัน กะไม่ถูกเหมือนกันนะว่ามันจะกี่ กี่เมตรความยาวตรงนี้แต่ว่ามันคือสิบเอ็ดช่วงเสาทั้งหมด ระหว่างช่วงเสานี่อยู่ประมาณหนึ่งสองประมาณสี่หรอ สิบเอ็ดคูณสี่สี่สิบสี่ประมาณห้าสิบเมตรหรอประมาณนั้น เนี่ยปุ๋ยอินทรีย์ อันนี้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ปลอมใช้พร้อมใช้เนี่ยพร้อมใช้งาน พร้อมใช้งานเลยก็ได้เยอะอยู่นะ <sighs> สวนปาล์มแห้งแรงมากเลย มาเร็ว ทำปุ๋ยอินทรีย์ <laughs> มาช่วยทำเร็วปุ๋ยอินทรีย์ในสวนปาล์ม เดี๋ยวเจอกันอีพีหน้านะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่าเดี๋ยวเอาเอาปลาไปดองก่อน เนาะเดี๋ยว อี พี นี้แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูอ่าปุ๋ยอินทรีย์ที่วัด ตั้มเบื่อ เอาน้ำใส่ ช่วยเดี๋ยว